สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบเอ็ด กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประเด็นที่น่าสนใจในวันนี้ก็คือทีมน้องใหม่อย่างแคนาดานะครับ แคนาดาก็ได้รับสิทธิ์เลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในรายการ วี เอ็น แอล เมื่อปี สองพันยี่สิบ แต่ก็ติดปัญหาเรื่องโควิด สิบเก้า นะครับ ทำให้ปีนั้นงดการแข่งขันไป ซึ่งไทยเราก็ได้สนามเจ้าภาพที่ภูเก็ตก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงสนามที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ตอนนั้น ส่วนสำหรับปีนี้นะครับ การแข่งขัน วี เอ็น แอล ไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลง หรือมีการยกเลิกไปนะครับ สาวไทยก็ใช้ผู้เล่นผสมระหว่างรุ่นกลางบวกกับรุ่นใหม่ ผลงานที่ออกมาก็ยังไม่มีใครทราบนะครับว่าจะไปในทิศทางใด ได้แต่เดาวิเคราะห์ไปต่างๆนานานะครับแต่ที่แฟนๆอยากเห็นมากที่สุดก็คือวันที่จะได้แข่งขันกับแคนาดานั่นเองนะครับ หลายคนต่างก็คาดเดาเอาไว้ว่าไทยต้องชนะแน่ๆ เพราะแคนาดาเป็นทีมใหม่ในรายการนี้ บางเสียงนะครับก็ได้ให้ความคิดเห็นว่าแคนาดาไม่ได้หมู ทีมใหม่ก็จริงนะครับ แต่ก็มีศักยภาพแน่นอน เพราะโครงสร้างทีมจากแถบนั้นนะครับรูปแบบจะแน่นอนแล้วก็จะมีความคิดเห็นอีกหลากหลายมากมายเลยนะครับ ที่แสดงถึงประเด็นนี้นะครับ ในความคิดเห็นของแอดนะครับ แอดจะสร้างความน่าจะเป็นเอาไว้ตามผลแพ้ชนะดังนี้นะครับ ก็คือหากไทยชนะ สามศูนย์ หรือแคนาดาชนะ สามศูนย์ ไทยชนะ สามหนึ่ง หรือแคนาดาชนะ สามหนึ่ง หรือจะเป็นไทยชนะ สามสอง และแคนาดาชนะ สามสอง นะครับนี่ก็เป็นผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นแน่นอนนะครับ ในรูปแบบต่างๆนะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อการแข่งขันเกิดขึ้น ถ้าผลการแข่งขันแบบขาดนะครับ ก็คือ สามศูนย์ จะเป็นไทยหรือแคนาดาก็แล้วแต่นะครับ แสดงว่าทั้งสองทีมมีฟอร์มที่ต่างกันมากนะครับ จะด้วยวิธีการเล่นหรือประสบการณ์ก็ ก็เป็นไปได้นะครับ ที่จะมีผลต่อการแข่งขันอย่างแน่นอนกรณีนี้นะครับ แอดมองว่าเกิดขึ้นยากนะครับ ทั้งสองทีมมีอะไรที่ยังไม่พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แอดก็จะขอตัดออกนะครับ เพราะว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้หากผลการแข่งขันออกมาเป็นแบบ สามต่อหนึ่ง จะไทยหรือแคนาดาก็แล้วแต่นะครับ ที่ชนะได้ ตรงนี้แอดให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะเกิดขึ้น จาก อ่า จากการที่สองทีมมีผลการแข่งขันแบบไม่เสียเซตให้กันและกันนั้นน่าจะยากหน่อยนะครับ ไทยเราก็ไม่ได้มีประสบการณ์ทุกคน ทางแคนาดาเองก็เคยเล่นในแถบทวีปของตัวเองซะส่วนใหญ่ จะไม่ได้ค่อยได้เจอสไตล์เอเชียหรือสไตล์ไทยมาก่อน จึงคิดว่ามีโอกาสเสียเซตให้กันอย่างน้อยหนึ่งเซตนะครับ ก่อนที่ทั้งสองทีมสามารถจับทางกันได้นะครับ อีกในกรณีหนึ่งนะครับ หากผลการแข่งขันออกมาเป็นแบบ สามต่อสอง จะไทยหรือแคนาดาชนะก็ ก็แล้วแต่นะครับ ตรงนี้นะครับจะเห็นชัดเลยว่าสองทีมเล่นได้แบบสูสีกัน ตรงนี้แอดคิดว่ามีโอกาสเกิดขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างที่บอกทั้งสองทีมต้องได้ทดสอบแล้วก็ลองทีมกัน จึงมีโอกาสสูงมากนะครับที่ผลการแข่งขันของทั้งสองทีมจะออกมาในรูปแบบนี้นะครับ ทีมใดที่สามารถเอาชนะได้นะครับ ก็ถือว่าผ่านการทดสอบในรายการใหญ่ๆแบบนี้ เพราะไทยเองก็คือทีมรุ่นใหม่ ส่วนทางแคนาดานะครับ ก็คือทีมน้องใหม่ วัดที่ประสบการณ์ทั้งสองทีม แต่จะออกมาในรูปแบบไหนก็อย่าลืมเชียร์กันนะครับ ซึ่งไทยเราจะพบกับแคนาดาในวันที่ สิบเก้า มิถุนายน เวลาไทยเราก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกานะครับ เวลาเชียร์ดีมากๆนะครับ ก็อย่าลืมเชียร์สาวไทยกันแล้วกัน สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อที่เป็นกำลังใจให้สาวไทยแล้วก็มุมมองที่เกิดขึ้นระหว่างสองทีมนี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ